ว่าพี่พาน้องเก็ดรอบสิ่งดักกบครับปีนี้ครับ เดือนสิบเอ็ดสิบสองนางแหง ดูดข้าวดูดน้ำเสร็จเรียบร้อย เฮ้ยมาเฮ็ดรอบใส่กบบาด
สวัสดีครับพี่น้องปองไปทุกหม่องทุกบอนครับ พบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ ที่นี่วิถีชาวบ้านเฮา นะครับ มื้อนี้จะมาพบกับ บ่าวคูเวตคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง สวัสดีครับบ่าวคูเวตครับ
สวัสดีครับ
ครับบ่าวคูเวตเสียหยังให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้
มื้อนี้ปลายฝนต้นหนาวเนาะ
ครับ
อ่าปลายฝนต้นหนาว น้ำก็สิบหกบาทนี่เฮาก็มาเฮ็ดรอบใส่กบบาท
อ่า อ่านี่
เออ อันนี้รอบก็เฮ็ดไปแล้วได้คันหนึงละสี่ห้าอันแล้วแต่บ่ทันได้ใส่งามครับ
ครับสิมาบอกวิธีการเฮ็ด
แต่ว่าก็ วิธีการเฮ็ด
ลอบซิ่ง
อุปกรณ์อุปกรณ์ของเฮาครับ
อุปกรณ์เป็นยังไงครับอุปกรณ์
เออ มีได้ครับเออได้ ได้ในหล่อนเกลียวเฮานี่แหละน้อยๆบัดนี้มีตะข่าย
เออไดไนลอน มีตะข่าย
บัดนี้ก็ ทอ พี วี ซี ครับ
ขนาด
พี วี ซี สี่นิ้ว
ขนาดสี่สี่นิ้วเนาะ
ตัดเป็นแว่นเป็นแว่น
ครับ
ครับตัดท่อนละ หามิลหามิล
ครับผม
มันจะเป็นวงแหวนแบบนี้ลักษณะนี้
ครับ
อ่าบัดนี้ก็ เข็มมันหนึ่ง เข็มก็เอาลวดมาเฮานี่แหละเฮ็ดนี่ครับ
ครับ
เข็ม อ่าบัดนี้ก็ สิมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับเฮ็ดง่ายๆครับพี่น้องครับ
ครับผมขั้นตอนวิธีการเฮ็ดลอบซิ่งเนาะ
อ่าไม่ยิ่งก็เฮ็ดได้ครับไม่ยิ่งก็เฮ็ดถนัดครับ
แม่นบ่
โอ้ยคนมักเย็บผ้าด้วยเว้ยให้แต่อยากเฮ็ดง่าย
ครับ ตอนนี้เขาเอิ้นผ้าไนลอนบ่
อันนี้ ตอนนี้เกินตะข่ายดำครับ
เอาตะข่ายดำ
ตะข่ายพลาสติกครับ ซื้อมาจากท้องตลาดเม็ดกับพอจักบาทดอกเม็ดนึงก็ได้หลายอันเติบอยู่
ครับผม
เฮาก็คุ้มอยู่ดอก
สิว่า
เฮ็ดได้สี่ห้าอันใจเจ้าแรงหนึ่งแรงหนึ่งเว้ย แต่มันกบซุ่มๆแน่นี่เฮ็ดได้ถือครับ
ถึก
เอาวัดครับ ขั้นตอนแรกครับ เอาทอมาวัด
โอ้
ทอมาวัดก่อนครับ สิเอาขนาดใด ความจำกัดของมัน สำนี้ครับ
เขาใส่ใส่ประมาณจักเซนครับสี่สิบหรือสามสิบเนี่ย
ปั๊บ
ความยาว
ความยาวก็ใส่อยู่ประมาณห้าสิบเซนครับ
ห้าสิบเลยบ่
แม่นครับ ตัวนี้ตัดแล้วก็ตัวนี้มันสิได้อีกตัวหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ห้าสิบเซน ตัดเป็นตาเป็นขอบไป ก็ว่าเขา ได้ระยะของมันเขาเริ่มตัด เอาระยะอ้อม ปอกครับปอกปอก พี วี ซี นี่ เนี่ยเอาวัดมาหมุนรอบแล้วครับ ได้ขนาดนั้นตัดเลย ตัดไปตามตามันครับ
ถึกตาบ่ล่ะ กินข้าวได้กินน้ำแหน่บ่ล่ะมื้อเช้านี่
โอ้ยกินข้าวกินน้ำอิ่มครับ
<laughs> กินข้าวบ่ได้กินน้ำนี่มือไม้สั่นเด้
มื้อเช้านี่ทำบุญมาแล้วครับตักบาตรเทโว
โอ้ตำอุ่นมาเรียบร้อย
แม่น เฮาเบิ่งระยะ ตัวนี้ของเก่าตัวนี้ฟังนี่ที่ได้เลาะตัวหนึง อ่าของเก่า
สิได้สองตัวพอดี
แม่นมันสิได้สองตัวสองส่วง พอดีปี ตัดถึงจังหวะปีเลยครับพี่น้องครับ นี่เขาก็เริ่มนับตา นับตาเข้าไป ตัวเรือมันก็ติได้ตัวนี้ท่อนหนึ่ง ที่ได้ขนาดของมันเลย เลี่ยงตามันเข้าไป เป๊ะนับไปแล้วครับ ตัดไปตามตา อย่าลำตาเด้อพี่น้อง ถ้าลำตาเนี่ยมันตาบ่มัน
แต่ประมาณ
ถึงตาบ่มันตามันเกินหรือว่า รอบตาบอด กบเขาได้ก็บ่เข้าครับ
กบตาบอดก็บ่เข้า
กบตาบอดก็เกือบสิเข้าครับแต่ว่ามันบ่เข้าเพราะว่าหลอดมันตาบอดอยู่แล้วครับ
<laughs> ต้องว่า
<laughs> ได้ขนาดพอดีครับพี่น้องครับ นี่ไปตามขันนี่ละบาทนี่นั่นเห็นบ่ที่พอดีเป๊ะของมันเลยพอดีกับของสันเลยบาทนี้
พอดีกับของฉันเลยเนาะโอ้เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง
เออ นี่ครับ เออเกือบลุกไปรู้เลย
วิธีการเฮ็ดโดยอย่างละเอียดเลยเนาะทุกขั้นตอนเนาะท่านเนาะ
แม่น
อ๋อ
อ่ามัดก่อนครับ
ตอนนี้
ตัดไปไปจับครอบเข้าหยิบง่ายๆ อัน ผู้ขาก็บ่ค่อยเห็นหงปานใดเนาะแนวเฒ่าอายุปานนี้แล้วนะ
แม่นบ่เนาะมันเป็นอาเมียแต่น้อยบ่
เออ <laughs>
เอาเอามาหยัง
แม่นอาเมียแต่น้อยบ่ อายุสี่สิบกว่าพี่น้องเอ้ยยังหาวดองๆอยู่เลย
เฮ้ยสี่สิบกว่า เออเฒ่าแต่แขวเด้อ
แต่แต่แขวแอวยังหนุ่มอยู่เด้อนะ
<laughs>
ผมไปเฮ็ดเฮ็ดไปนำเอาไปนำพี่น้องเอ้ย
เออม่วนนี่ครับพี่น้องเอ้ยอยู่บรรยากาศน้ำตรงไห้ตรงน้ำอยู่น้ำสวนน้ำปลา
บรรยากาศนะครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดฝนตกลิ่นๆนะครับพี่น้องครับ
ฝนตกลิ้น ฝนตกลิ้นน้ำกินกอดแองก็ว่า อีแบบมันแรงกับบ่ไปตัก
บรรยากาศอีสานบ้านเฮา
เออ บักกะหักมันก็บ่ไปเอื้อนก็ว่าเลยบ่มีน้ำกินแต่บาดนี้
นี่บ่าวโคเวตก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ดลอบซิ่ง
รอบซิ่งครับพี่น้องรอบซิ่ง
เพราะใกล้ฤดูกาลในการจะใส่ลอบแล้วพี่น้อง โอ้คล่องขนาดเลย
นิบไปน้ำตามันแหละนะครับพี่น้องครับ โอ้ยบ่เห็นหุงไหนกันเห็นหุงนี่เว้ยไวกว่านี้
ไฟเป็นลิง
ไวปะลิงครับพี่น้องครับ <laughs>
ตัวนี้เราใส่เสือกจัก ชื่อจักมินเคินนี่เคินเสือกจังได๋ครับ
เสือก เสือกได้เบอร์เบอร์เท่าไหร่ฮะ ได้น้อยไหมได้ในหล่อนน้อย
อันนี้มันเบอร์หยังบ่มันบ่มี
มันมีเบอร์หรอกหูว่าได้ในหล่อนน้อย
ขนาด <coughs> จะน้อยสุดนั่นแหละ
แม่น
ตัวนี้อันเบอร์น้อยสุดละ ใหญ่หลายมันมันบ่
ใหญ่หลายมันเฮ็ดยาก
มันบ่เข้ารู รูรูตะข่ายมันน้อย
แม่น
อ้อบ่าวโควิดสายตายังดีอยู่เว้ย
ยังคล่องอยู่
อือ
ของอยู่
ตาบ่ดีดอกบ่คือยาย ยายนี่ดีกว่าเพราะตามัน
อ่า ใหญ่ดีกว่าแม่นเนาะ
เอ้ย ถึงให้ถึง ไปบ่ฮอดบ้าน
ตัวตัวนี้สิเฮ็ดตัวนี้สิมาเฮ็ดหยังมันครับตัวนี้
ถึงเวลา
ตัวนี้จะใส่ง่ามัน
ตัวนี้ใส่ใส่เฮ็ดใส่งาเนาะ
ครับผม
งานี่เรา ใส่ รอบนี้จักจักเส้นครับนี่
ตัวรอบแม่นบ่
แม่นจักจักเส้นเนาะ
ตัวรอบมันใส่วงรอบวงรอบมันไอ้ท่อสี่นิ้ว
ครับ
แต่ความยาวมันก็สิอยู่ประมาณสิบห้าถึงสิบแปดเซนนี่ล่ะ ประมาณฟุตเอ้ยฟุตกว่าๆฟุต
อ่า
ประมาณฟุตเศษ
พอครบครบรอบของของของรอบนี่พอห้าสิบเซนบ่ ความยาวนี่นะความยาวนี่
ห้าสิบพอดีห้าสิบ
ได้ได้อยู่
ประมาณห้าน่าจะห้าสิบเซนเนาะ
ได้
ห้าสิบเซน
ครับ
ครับ ตอนนี้เพิ่นกำลัง
ครับส่ำนี้แหละกำลังกำลังใส่กระสอบไง
กำลังใส่กระสอบไม้พอดีเนาะ
แม่นยัดใส่กระสอบพายไปเลย
อันนี้ก็จะใส่ อันนี้
ขาดซ้ำ
อยู่บ้านเราก็เอิ้นง่ามันเนาะ
เออใส่งา
อะไรเงี้ย
งานี่เราสิเฮ็ดใส่ครึ่งหนึ่งพอดีแม่นบ่
แม่นเราจะใส่แค่ครึ่ง
ครึ่งหนึ่งของของ ครึ่งหนึ่งของปากรอบ
ครึ่งครึ่งหนึ่งของไอ้ ตัว ตาก็บ่ดีเนาะเฒ่าแล้วเด้อ
<laughs> ครับ
<laughs> โอ้ยตาก็บ่เห็นหุ่งบัดนี้
ตาบ่ดีบ่คือยาย
ยามคืนคือตาแจ้งอยู่ อันนี้ก็เป็นตะขอไว้ถ้า
เดี๋ยวตก ตกน้ำเว้นเป็นนกเขา
คือ
นอนเว้นจนตาเปียกตัว เวียกบ่เฮ็ดบ่สั่งไปเที่ยวสอนแต่บ่าวคู่
เขียว เอาเฮ็ดแบบ แบบว่าเอาแบบว่า ใช้ใช้ประโยชน์ได้จริงเนาะบ่สวยงามบ่บ่บ่
อืม
เออซะ
ค่อยบ่ได้เน้นเน้นความงามเนาะ
แม่นครับแต่เราเน้นความแน่นแน่นหนาถาวร
เอาเน้นแบบว่าเน้นว่า คือใช้ประโยชน์ได้จริง สามารถใช้ประโยชน์ได้ บ่ได้เน้นว่ามันต้อง
ตัวนี้วิธีการเฮ็ดงามันครับพี่น้องครับ
แต่มันถ้าของที่เขาเฮ็ดมาขายส่วนนั้นมันจะเขาจะเฮ็ดดีเพราะว่ามันเป็นโครงเหล็ก
เออบ่คุยนี่ว่าสายตาบ่ดีก็คือเฮ็ดเร็วขนาดเลย จวดจ๊าดจวดจ๊าดเลย
จดจะจดจะเลย
มือไม้สั่นนี่หมายถึงว่าจั่งใดน้อกินข้าวบ่ได้กินน้ำบ่นี่ มือไม้สั่นนี่
บ่ทันบ่ทันได้อืม
มันบ่ทันคู่มันทันเข่าครับ
ครูบ่ทันได้
บ่ทันได้ไหว้
บ่ทันได้วาง
แต่งครู
คู่ไว้
ค่ายเลย
บ่ทันได้วางไข่ของครูบ่นี่
บ่ทันได้วางกายไว้หยังครับ
ลืมบอกเจ้าที่หรือเปล่า
<laughs> บอกอย่างที่
<laughs>
ถ้าเฮ็ดขายส่ำนี้เขาขายจั่งใดครับนี่ก็มีพี่น้อง
ถ้าใหญ่ถ้ารุ่นนี้เขาจะขายอันละสามสิบห้าบาทถึงสี่สิบบาท
ประมาณสามพันร้อยเนาะได้บ่
ครับครับ
ต่อ
เพราะว่าถ้า
ตัว
ราคาได้
มีพี่น้องถ้ามีพี่น้องสนใจเนาะ
ใหญ่นะ ถ้าตัวน้อยก็จะขายประมาณยี่สิบห้าบาท
อืม สามอันร้อย
ตัวนี้สามสิบถึงสามสิบห้า
ถ้า ครับตัวนี้ประมาณสามห้า
แต่อยู่ประมาณสี่สิบแหละรุ่นนี้
สี่สิบ
แม่นเพราะว่ามันห้าสิบเซน
ครับ แต่ว่าขายต้องต้องยังขาย
มันใหญ่นะ
แต่ว่ากันสามสิบเซนเนี่ยยี่สิบห้าบาท
ง่ายๆก็สาม สามขายง่ายก็สามพันร้อยเนาะ
ครับแต่ว่าขายง่ายก็ประมาณสามพันร้อย มันจะขายง่าย
ครับถ้าพี่น้องสนใจก็สามารถติดต่อเพิ่นได้นะครับพี่น้องครับ ติดต่อบ่าวโควิดได้เลย
แต่ตอนนี้เขาก็สร้างไว้หลายอยู่เดะแต่
เนื้อ
บ่
บ่มีเวลา เฮ็ดให้
บ่มีเวลาเฮ็ดให้เนาะ
งานมัน
แต่เวลายังเหลือหลายอยู่ครับเพราะว่าเขากำลังกำลังถอก
เขากำลังพ้นติดถอกมัน
อืม
เออใส่อีกประมาณจักหนึ่งเดือนเนาะอาจจะบ่ถึงซะมั้ง
เออเดือนหนึงก็ได้เฮ็ดได้หลายเติบอยู่
ครับ
มีเวลาว่าง ก่อนหลับก่อนนอนมาเฮ็ด
แต่คืน
บ่สิง่วงได้
ก่อนจะนอนก็จะได้อยู่ประมาณสามสี่ตัวอยู่ดอก
โอ้
บ่มีเวลาว่าง ถ้ามื้อใดบ่ง่วงเลยบ่ถึงว่าจะจะสิได้นอนก็สี่ห้าทุ่ม
ก็สินั่งกรรมฐานเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เอ้ย
แต่ถ้าถ้ามื้อใดเฮ็ดงานหนักหนักมาเมื่อยเมื่อยก็
มันก็ถือว่าเป็นงานละเอียดอ่อนอยู่เลยเนาะงาน
บ่เฮ็ด
ใช้ความเร็วบ่ได้นะ
งานใส่ความเร็วบ่ได้ เฮ็ดเรื่อยๆ เฮ็ดไปจั่งซี้ตินี่ยามว่าง
โควิดคล่องขนาดเลย สอดเอาสอดเอาเลย ตั๋วดอก สายตาบ่ดีว่าซั่นตั๋วกันดอกนี่ หลังจากเฮ็ดเรียบร้อย
ใช้เข็มข่อยเมื่อกี้
การไปใส่ไปหยังเดี๋ยวบ่าวโควิดเราก็สิ
จับได้ไง เข็มมันข่อย
พาไปใส่อีก ประมาณจักเดือนหนึ่งเนาะบ่าวโควิดเนาะ
แม่นประมาณเดือนนึงแหละเขา
แต่ว่าก็ทดสอบใส่เรียบร้อยแล้วล่ะแต่อาจสิถึงบ่ทันหลายอยู่
บ่ทันหลาย
อืม
มื้อนั้นก็ถือตัวสองตัวมีแต่กบเก่า
แต่กบเก่า
กบใหญ่บ่ทันได้ตึก
ตอนนี้มัน มันบ่อึดอาหารนะอาหารมัน
อาหารมันยังหลายอย่างดีเนาะ
เงียมันหลายตัวนี้ปลาเข็งยังหลายอยู่
แม่นมันมันบ่ค่อยมันปะมันบ่ยังบ่แต่ช่วงมันใกล้จะ มันใกล้จะสะสมไขมันน่ะช่วงนั้นมันจะมันจะเร่งกินอาหารหลายๆนะ
อืม แต่ว่ากบปีนี้น่าหลายบ่ตะ เลี้ยงตอนคืนตอนหยังพอมีแหน่บ่
ก็เห็นเห็นเห็นอยู่พอพอได้อยู่
เห็นแหน่อยู่เดะเนาะ
คิดว่าพอได้ แต่ออกจับนี่ก็จับได้อยู่มื้อหนึ่งก็ประมาณครึ่งโลแหละเอามาปล่อยใส่บ่อ้
โอ เอามาปล่อยเลี้ยงเองบ่
ปล่อยลง ปล่อยลงบ่อน่ะพอไอ้เฮ็ดบ่อไว้เพราะว่ามัน
มันกินอาหารมันกินอาหารบ่
มันยังน้อย ส่วนมากก็จะดักกุ้งไปให้มันกินดักกุ้งดักปลาซิว
อืมกินของกินซิวไปเนาะ
จะเป็นดักกุ้งดักซิวไปให้มันกินนะ ชุดใส่เดือนให้มันกินแหน่จั่งซั้น
โอ้ ครับพี่น้อง บอกว่าข้างนี้ข้างหนึ่งแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องครับ
คล่องขนาดนี้
โอ้ของขนาดนั้นยังวะ ขั้นที่สองรอติดตามขั้นตอนต่อไปพี่น้องครับ เวลาสอดนี่สอด สอดห่างส่ำใดท่านบ่าวคูเวต
ก็ตาม
ประมาณนิ้วหนึ่งบ่นิ้วหนึ่งบ่
สมควรนี่แหละ ประมาณนิ้วนึงนี่แหละ
อ้อ
เออตามสมควร
ไอ้วิวิ
ยังไงมันก็ออกบ่ได้ดอก
เราขัดจั่งใดแหน่บอกพี่น้องเบิ่ง
คัด
ขัดเชือกน่ะ
คัดเสือกสอดลงไป
เออสอดลงไป
สอดลงไปทบหลัง ทบหลังกับเขาหู้แบบนี้
เขามามามันก็สิขัดกันพอดีเลย
ปั๊บ แม่นมันสิดึงปึ๊บ
มันสิประสานกันพอดี
มันสิหลอดแบบนี้
อืม
ส่วนมันสิอยู่ข้างเดียวตลอด
มันสิเสมอกันไปเรื่อยๆ
แม่นครับ ส่วนอยู่ข้างเดียวตลอดก็ดึงมัน
บ่คือปลาเข้าถ้ำตั่ว
บ่คือปักบ่คือปลาก็ต่ำครับปลาก็ต่ำหรือว่าบ่ต้องใส่เหยื่อครับพี่น้องครับ
<laughs> บ่ต้องใส่เหยื่อ ต้น <laughs> แต่ว่ากบนี่ แต่กบนี่
กบ ใส่เหยื่อนะครับกัน
ต้องใส่เหยื่อล่อ
กันมันดิ้นจัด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 มันได้ยินเสียงมาเบิดพี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้ย
ไม่อยู่แห่งวันตะบนใดเว้ยเขาอีเลย
ถ้าได้ยิน ตรอดๆนี่
พาปีป้าน้องพาลูกพาหลานมาเข้าล้วนแล้วโอ้ยไปกินปลาเค็งเด้อมันเอาปลาเค็งมาให้กินมันว่า
ว่าเข้าเลยเนาะ บ่แม่นคือลอบใส่กบอันนี้ใส่
เฮ้ย
อันนี้ใส่
ปลาซิ่งเนาะ
เด้อ
เรียบร้อยข้างหนึ่ง
นะครับ
มันต้องใส่สองข้าง
เดี๋ยวจังหน่อยสิพาเฮ็ดอีจูครับพี่น้องครับ
อืม
เฮ็ดแบบ
ตัวนี้ก็แล้วแล้วไปแล้วข้างหนึ่งหน่อยเนาะ
อ่าใส่
ครับมันจะเป็น
ตัวนี้ใช้งาน
งาครับ
ลักษณะนี้
มันเรียบร้อยหนึ่งครับ
อ่า
อ๋ออย่างงามเลยพี่น้อง
เวลาเวลามันเข้ามันก็จะมุดเข้า
เขามันจะขับรถเขาได้จั่งซี้เดะเนาะ
มันก็จะมุดมุดหัวมันจะมุดเข้าไปมันก็
เอ้ยมันสลัดคือหยัง
อื
จะเปิดมันจะเปิดลักษณะนี้เปิด
ม มันสิเปิดปิดเปิดปิดได้เลย
มันปิดเองมันนะ
ปิดเองมันเนาะ
มันเด้งเพราะว่ามัน มันจะเด้งในตัวมันเวลาถ้าเราสมมุติว่าถ้ามันมันปิดบ่สนิทเราก็บีบบีบแค่ตรงนี้มัน
มันเขา อืมเขา
บีบบีบข้างๆมันนี่ให้มันให้มันลงมันก็จะสนิท
มันมันสิไปสนิทพอดี
ครับบีบมันลงมันก็จะเปิดออกมาสลัด
โอ้ปกตินี่ผมเห็นเขาขายนี่เขาเขาสิใช้งาเดียวแม่นบ่ หรือใช้สอง
เราใส่สองข้างเลยเพราะว่าเราเอาเปรียบกบ
ใช้สองข้างเนาะ เขาเปรียบเขาเนาะให้มันลงกลให้มันลงกลแม่นเนาะ
<laughs> ครับ
ซ้ายก็มาขวาก็มาก็ได้แม่น
เออใส่มาทางใดก็ถือว่า
แม่นบ่บ่าวโคเวต
เข้าปล่องไหนก็ได้
แม่นครับ
แสดงว่า
สิมาทั้งขวาสิมาทั้งใต้ทั้งเทิงทั้งล่างมันก็เข้ามันคือเก่า
เขามันคือเก่าแม่นบ่
แม่น
เขาไปอยู่ในถ้ำคือเก่าแม่นบ่
สิไปอยู่ได้เฮ็ดจังไดก็เข้าถ้ำคือเก่าครับพี่น้องครับ
ไอ
อ้าว
้
เออ
แต่เขาตัวใดตัวหนึ่งแล้วก็พากันเข้าเลยแม่นบ่
เอ้ย คือเอิ้นว่า มัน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 ไปย้ำร่อนย้อนปากมัน
<laughs>
เออปลาเข็งคือกันมันก็ไปย้อนปากมันคือกันละล่ะ
อื ม
บ่ได้แล้วครับ หลุดแล้ว
ตัวนี้ทักทางกลางเนาะบ่าวโคเวต
อืม
ตัวนี้ทักกลางเนาะ
ตอนนี้อยู่ เหลือเฟือ
ตัวนี้เป็นการทัก ทัก
ครับ
ดักตัวกลางๆเนาะ
เออทักทัก ทักกอตอมัน
อืม
กอตอ
โอ้
ดิ้นบ่ออกครับ ถึงแล้วถึงเลย
ถึงได้ถึงเลยแม่นบ่นี่
บ่มีปัญญาออก
บอกออกบ่ได้
ออกบ่ได้เข้าแล้วก็
รอบแทบแตกนี่บ่มีตัว
เอ้ยปีนี้ตะเบิ่งครับ
แม่นบ่เนาะ <laughs> บอกก็เวทมีแต่รอบแทบแตกเออ
ง่าย ใส่ปลายัง คนเบิ่งละเอ้ยว่าบ่ถึงบ่ถึง
อืม
ขนาดเสบิดก็ว่ามิดอิ่มซิมปั้นบักหอยไข่
มีได้ซิม
อยากยำขึ้นมาแต่ใส่มันเดือปลากันไป
สองหลังซ้อนสองหลังซ้อนเลยเนาะ
เอ้ย สองหลักซ้อนเลยครับพี่น้องครับ
มันต้องแหลมๆแน่นอน
ว่ากบสลัดคนสลัดกว่ากบเด็ก
อืม
หูจักวิธีทางกบมันสิไปที่มา
โอ้พอดีแหละ ฝนก็ตกอยู่
บรรยากาศบรรยากาศดีพอดีครับพี่น้องครับ
ตก
โอ้ยฝนโปรยปลายพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีครับ ฝนตกนิน
ฝนตกทำงานนอก ข้างนอกบ่ได้ก็แต่มาทำงานในร่มแหล้วเนาะ
เอาลงกันในโฮมเนาะ
อืม
บรรยากาศดีขนาดเลย
อืมโอเค
ตัวนี้ครับประมาณสิบแปดสิบแปดเส้นบนเขาเอิ้นง่ามันนี่ความยาว
สวัสดีครับ
ความยาวง่ามันนี่นะ ยาวลงมานี่
อ๋อลิ้นมันตัวเฉพาะลิ้นมันเนาะประมาณสิบ
เออลิ้น
สิบห้าเซน
มาเส้นเนาะ
ครับประมาณ ตัวลิ้นมัน เราใส่ลิ้น ถ้าเราใส่ลิ้นสั้นหลายมันอันนั้น
มันมีโอกาสแตกได้ออกลูกปีปี
ปีนออกมาได้
เออมันมันมันพลิกออกมาได้
ออกได้
อืม
มันดันดันแล้วมันทะลุออกมาเลย
ได้ลิ้นสียาวๆ
อืม <laughs> ลิ้นสียาวๆ
ไงก็ลิ้นยืนยาวเนี่ยเลียได้เลียเอาอะไรพี่น้องก็คือ
โอ้ยตาดินสันนี่ว่าไรเอ้ยเนาะ
ลิ้นสั่นเนี่ยเลียบ่ฮอดเขาแล้ว
อืมลิ้นสั้นมันบ่เร้าใจ
บ่ได้กินง่ายนัก
มาก็เวท เหยื่อในการดักกบนี่เหยื่อหยังเข้าดีที่สุด
เขาดีที่สุดกับกับปลาเก๋งกับขี่ปลาเด้อ
ปลาเข็งครับปลาเข็งน้อยเฮานี่บ่
แม่น
ปลาขี้ขี้ปลาขี้ปลาหยังก็ได้บ่
ขี่ปลาอีหยังก็ได้ขี่ปลาสดปลาทูสดเห็นจะดีครับ
เอ่อมีสูตรสูตรในการใส่มีมีหยังนะครับเทคนิค
ก็ยัดใส่ซื่อๆนี่ละ
เทคนิคในการตอนไปใส่นี่
ตอนไปใส่เฮาก็เบิ่งแรงกบน้ำ
อ่า
อ่าเบิ่งแรงกบ
เฮาจูจังได๋
ฮู้ว่ากบมันมี
เฮาจึงเบิ่งได้จังได๋ว่ามันเป็นแหล่งกบที่กบอาซุกซุ่ม
สมกับถ้าเบิ่งยามมื้อคืนครับไปแย่งเอารถ
ไปเยี่ยงไปเยี่ยง
แย่งกันเห็นตาเหลือมมองๆแม่งๆอยู่น้ำตรงไงตรงหน้าละแม่นลงไปใส่เอารถ
แม่นไปใส่เอาโลดเลยแม่นเนาะ
แม่น
สังเกตง่ายๆก็คือสังเกตเบิ่งรอยมัน
สังเกตเบิ่งห้อยน้ำขี้ตม
สังเกตห้อยแม่นบ่
เออ ครับ
แม่น
เบิ่งรอยเวลารอยรถไถมัน อย่างรอยรอยรถรถดูดข้าวมันจะแล่นให้เราสังเกตเบิ่งรอยมัน
โอ้ในการเฮาไปใส่นี่แม่นบ่
ครับสังเกตเบิ่งรอยรอยกบ ถ้ามันจะเป็นร่องร่องรถดูดมันมันแล่นน่ะเขาจะสังเกตเบิ่งในในร่องมันน่ะมันจะมีรอยกบ
อืม ครับ
แต่กันห้อยจุ่มๆมันเป็นห้อยแมวเด้อ
แมว แมวหากินกบ
<laughs> ก็เบิ่งให้ดีเด้อระหว่างห้อยกบกับห้อยนก มันคล้ายๆกันเด้
อ่า
ห้อยนกกับห้อยกบมันจะ
ถ้าเห็นเป็นห้อยกบเพ่นพ่านนี่แสดงว่า
แม่นนกกระเดาดินนะนกกระเดาดินกับนกไอเนี่ยมันชอบมากินหากินคือกัน
ใส่ลงไปนี่บ่มีพลาดเนาะ
ครับ
มีโอกาสบ่ต่ำกว่าเจ็ดสิบแปดละ
มีโอกาสถูกหลาย บางปีปีที่แล้วก็โอ้โหมื้อละสองโลได้อยู่
โอ้มื้อละสองสามโลเนาะ
มื้อละสองโลได้
ครับ
ขั้นต่ำก็ได้อยู่ประมาณนั้น
อืม ใส่แข่งกันบ่สองคนนี้ เห็นบ่
ฮะ
แข่งกันเฮ็ดบ่นี่ไปตอนนั้นเนี่ยให้เลยครึ่งหนึงนี่
เฮ็ดกันง่ายๆครับพี่น้องครับ
แข่งกันแข่งกันเฮ็ดรอบอ่ะ
เบิ่งวิธีการเฮ็ดก็เฮ็ดเอาไปเฮ็ดเอาเจ้าของ
อ่า ไปสิเฮ็ดแล้วกันกัน
อืม
เอาบ่คุปปาคุเวท
เอา
ฮะ
ฮะ
ใส่แข่งกันแข่งกันสองคนนี่
อันเฮ็ดแข่งกันบ่ปานใดแต่ว่าให้ใส่แข่งกันนี่คืออยู่
เฮ็ดก่อนนี่ล่ะเฮ็ดนี่ล่ะ
เออไผสิหมานกว่ากัน
ไปสิแล้วก่อนกันนี่ แข่งเฮ็ดรอบซิ่งนี่
ไปไปสิไปสิเบิ่งทำเลดีไอ้นั่นคือกันดิ
ว่าตอนนี้ไปสิเฮ็ดแล้วก่อนกันนะ
เออ
เดี๋ยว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  ให้ให้พี่น้องให้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งก่อน ให้สิจับแข่งกันเลยนี่ ไปสิแล้วเอ้า
แข่งบ่ไหวดอกเฒ่าแล้วสายตาบ่ดี
เจ้าแล้วนะ
สายตาบ่ดี
ตาบ่ดีบ่คือยาย
แย่ก็บ่ค่อยสิสิถือหูแล้วเด้ซุมื้อนี้
แม่บ่ค่อยถึงพูดแล้วเนาะ
อืม
อือตัวนี้บ่โควิด ตัวนี้เฮ็ดเฮ็ดหยังก็บ่ท่านบ่โควิดครับ
ใส่ง่างครับ
เออง่า
อ่าครับกระดกได้
โอ้กระดกได้
อ่าสปริง สปริงโดยอัตโนมือครับ
อืม
บ่แม่นอัตโนมัติเด้
เราสิใส่อยู่ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ
ครับ
เข้าแล้วเข้าเลยตัว
เขาแล้วเขาเลยอยู่อิงติงครับ
แม่นบ่เนาะ
ให้จนละว่าแล้วน้ำตาจืดไปแล้วจังสิออกได้
เอ้ ย สามมื้อสองมายามก็ยังบ่ออกแม่นบ่
เว้ย ลองเบิ่งดีบาดนี้
อยากได้ยินเสียงปลาเข็งนะปลาเข็งมันเข้ามันสิมัน มันมันฮ้องบ่หรือมันดิ้น
มันดิ้นครับ
ดิ้นตะ
วายพระกัดพระผีปานดวงมาแล้ว เว้ยเหงื่อมาแล้วปัจจุบันนี้
เออ
ไปดูไปไปหากินเหงื่อปัจจุบันนี้
เอ้ ยไปลูกไปไปหาเขาทำบ่
พาผัวพาหมูไปแล้วบาดนี้
อย่าอย่าไปแกล้งมันเด้อล่ะบ่แม่นเอาเอาปลาปลาหมอใส่ไว้ใต้รอบ
อืม ได้รอบ
<laughs> ขุดหลุมไว้ <laughs> มีอยู่เด้อสูตรนี้
เออ สูตรล่อกบนี่บ่
อืมสูตรแบบว่าบ่ให้มันบ่เปลืองเหยื่อแหมบ่เปลือง
ให้มัน อืม
เหยื่อ
ให้มันตกหลุม
ว่ามันก็มันเหนือใส่ปลาคือกันแต่ว่าบ่ได้ใส่ไว้ในรอบนี้เราใส่
อืม
ตัวมันนะใส่ตัวมันซื่อ
ไว้ข้างนอก ให้มันมีเสียงแต่ว่าเราใส่ไว้ข้างนอกเราบ่ได้ใส่ไว้ข้างในมัน
ครับ เฮ็ดก็บ่ค่อยยากปานใดเนาะตอนบ่หลายขั้นตอนเนาะ
บ่หลายดอกแต่มันก็ต้องใช้ความพยายาม
อ๋อตัวนี้ ตัวนี้บ่าวโควิดเพิ่นเพิ่นใส่ถักสอง สองอันเนาะนี่เนาะ ถักสองแถว
ครับอันนี้ถักคู่
เออถักคู่
ก็จะมีถักคู่ถักเดี่ยวก็แล้วแต่เราดอกมันแล้วจะเน้นว่ามัน
อืม ความถาวรความแน่นหนาถาวรเนาะ
แต่ว่าเอออยู่ <coughs> อาศัยว่า ลางเทื่อมันเส้นหนึ่งมันขาดมันก็ยังเหลืออีกเส้นหนึ่งไง
มันเลยเส้นหนึ่งเนาะ
โอ้บ่ขาดหรอกครับ จะได้ก็บ่ขาดถือแค่ได้ก็บ่ขาด
<laughs> ถึงแค่อะไรก็บ่ขาดแล้วเนาะ
เอ้ย
แต่ว่ามีหยังไปกัดมันเนาะ ระบบ safety
อ่าเฮ็ดไว้แล้วข้างหนึ่งครับพี่น้องครับง่า แน่งมือนี้ดีเบิ่งไปตักเขาได้บ่
เอ้ย ไปใส่บันบาดนี่ ดีตกลงแล้ว อยาก
เฮ็ดดีๆแต่อุปกรณ์พร้อมนี่ อันละครึ่งชั่วโมงนี่น่าจะแล้วอยู่เนาะ
ได้อยู่ อันละครึ่งชั่วโมง
จะแล้วอยู่สายตาดีๆแน่
แม่น
ถ้าบ่โควิดบ่เมียแต่น้อยนี่สิได้เร็วกว่านี้อยู่
เออ
<laughs> ตอนนี้สายตาสั้นพี่น้องเอ้ย
อันช่องจะว่าเด้อพี่น้องไอ้กว่าสิแย่ก็ฮู้ได้นี่โอ้ยอันฮู้แนวนี้มันก็แย่ยากเลยฮู้แนวอื่นเนี่ย
สองเที่ย
กันฮู้กับปูฮู้ปลาฮู้หยังฮู้เอี้ยนนี่ก็เอ้ยจบไง ฮู้ได้แน่กว่าสิแย่ได้เนี่ย
บ่แม่น บ่แม่นหูแหย่แล้วติ
เออบ่แม่นฮู้แย่เด้อ ซับอีกละบาดนี่โอ้เลยบาด
อืมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนาะใช้เวลาบ่โดนปานใด ครับ
ชั่วโมงหนึ่งครับ
เอาปอกโควิดวางวางไว้บัดนี้ พรีเซนต์ อันหนึ่งก่อน
ครับ
ขนาดความยาวความกว้างจั่งใดแหน่
ความกว้าง ขนาดปากหู
อ่า
สี่นิ้วครับ
อ่า ฮอดสี่นิ้วเนาะ
สี่นิ้วความยาวของรอบ ห้าสิบเซน
ห้าสิบเซน
ห้าสิบเซน ง่าก็อยู่ประมาณสิบเซนครับ
อืม
ขนาดง่าตัดเข้าไป
ห้าสิบ สี่สิบห้าเนาะ
ครับเฮ็ดตื่นหลายมันมันปีนออกมาได้ เฮ็ดสีเลิกๆเข้าแล้วเข้าเลย
ครับ ขนาดก็เลยบ่บ่มีเหลือเนาะ
ครับ ครับ
อุปกรณ์ก็ก็ย้ำก็บอกเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งก็บ่มีหยังหลายเนาะ
บ่มีหยังหลายครับส่ำนี้ล่ะ
มีแต่ไป ตัดเป็นแว่นเป็นแว่น
ตัด แผงเป็นแผงเราก็มาพับเป็นกลมๆบัดนี้ก็หยิบตามท่อ
ครับ
พี วี ซี นี่เราตัด
ครับผม
เออบ่ต้องไปใส่เหล็กดอกมันยาก
นี่ก็ถือว่าเสร็จเสร็จสมบูรณ์ก็ใช้เวลาบ่โดนปานใดก็เรียบร้อย
พี วี ซี ห้าสิบเซนก็ตัดได้เกือบว่าห้าหกสิบอัน
ครับ
เออ
ครับ
ตัดเป็นแว่นแบบนี้ครับ สวยงามครับ
บ่าวโควิดถ้าพี่น้องสนใจเด้
พี่น้องสนใจก็ติดต่อครับส่งฮอดบ้านเลย
เฮ็ด ส่งบ้านซอง
ส่งฮอดบ้านฮอดซ่องติดต่อกับบ่าวแสงก็ได้ครับ
อ่านี่นี่ครับ ติดต่อกับเบาแสงเนาะ เอาบอกบอกว่าโทรหน่อยครับเพิ่นติดต่อได้เบอร์โทรใดเนี่ย
อ๋อ ศูนย์เก้าห้า ครับ
ศูนย์เก้าห้า
ครับ แปดสองแปด
แปดสองแปด
เก้าเจ็ดห้าเจ็ด
เก้าเจ็ดห้าเจ็ดพี่น้องสามารถพิงกลังเข้ามาได้นะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับพี่น้องครับ แต่ติดต่อซื้อก็ซื้อรอบสิ่งนะครับติดต่อมันยืมเงินเพิ่นบ่มีให้ได้พี่น้อง <laughs> เอ่อติดต่อมาซื้อรอบสิ่งได้นะครับพี่น้องครับเพิ่นยินดีต้อนรับยินดีรับส่งให้ทั่วประเทศไทยเนาะ
ส่งทั่วประเทศครับ
อ่าครับแต่ว่า
อ่า
ก็ต้อง pre-order ล่ะสั่งมาก่อน
อ่า
อาจจะมือสองสามมื้อนะครับเพิ่นสิส่งให้ครับพี่น้องครับ อ่า มื้อนี้ก็มาถึงขอถือต่อยพี่น้องครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องขอบคุณหมอคูเวตเนาะ
ครับ
ขอบคุณเอ่อคุณพี่แสง นะครับที่มา อ่า ให้ความรู้เบื้องต้นในการทำรอบเว้นเบื้องต้นเราจดสำเร็จนะครับพี่น้องครับพี่น้องก็สามารถอาจจะทำได้เนาะ
เอ่อผู้ใดว่ามีไอเดียก็ ก็สามารถผลิตเองได้นะครับ มันเฮ็ดง่ายง่ายเนาะครับเนาะ
ผลิตเองได้เนาะถ้ามีไอ
อ่าเฮ็ด
เออ มัน
เดีย
ง่ายๆ
ก็
เออ
พูดถึงว่ามันก็เฮ็ดบ่ยากดอก ถ้าเรามีอันนั้น
ครับแต่ส่วนมากคนสิมักง่าย
มีความมานะ อดทน <chuckles>
<laughs> มักมักง่ายนะ
แต่ว่าถ้าบ่มีเวลาก็ ก็สั่งซื้อก็ได้มันก็ได้
เออสั่งซื้อได้เนาะ ตามที่เบอร์โทรนะครับพี่น้องครับ อ่าพี่น้อง
แต่ว่ามันก็ เฮ็ดง่ายอยู่
วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่ทั้งสองอย่างมากมายนะครับพี่น้องครับ ที่นี่วิถีชาวบ้านที่นี่วิถีชาวบ้านนะครับก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องครับ ก็ขอให้พี่น้องเขามาเบิ่งนะครับเขามาติดตามเขามากดแชร์ ให้มีความสุขถูกรางวัลร่ำรวยร่ำรวยนะครับพี่น้องครับ วันนี้ที่นี่วิถีชาวบ้านนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆ คลิปนี้เอาไว้สวัสดีสักก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับทั้งสอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คร
คนครับพี่
สวัสดีครับ
ับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม